ธรรมทีโปธรรมสารโน อาตมามีธรรมเป็น ที่พึ่งมีธรรมเป็น เป็นเกราะ เห็นไหม เวลาคนออกศึกเขาใส่เสื้อ เสื้อ กันกระสุน ของอาตมาไม่ได้ใส่แบบนั้น ของอาตมามีเกราะป้องกัน บาปทั้งหลาย อกุศลทั้งปวง และสิ่งชั่วทั้งมวล เพราะ เกราะป้องกันนี้ ปิด อบายภูมิเราได้ แต่เกราะอย่างอื่นที่เราใส่ที่เราอาศัยอยู่ มันช่วยแค่บดบังอันตรายสักระยะหนึ่ง แต่ไม่สามารถปิดกั้นจิต ที่ไม่ให้เราทำชั่วได้ มันไม่สามารถปิดกั้นความชั่วได้ เกราะแบบนั้นยังไม่ปลอดภัย เออ อันนี้ของจริงเรารู้นะ ของจริง ศรัทธา เมื่อเกิดแล้วเราก็ มีทางที่จะเดิน เดินไปตามทางของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ใครบอกให้ไปทางอื่นอาตมาไม่ไป เพราะเราบวชมาเป็นลูกพระพุทธเจ้าก็ต้องเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า อาตมาไม่สนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมากกว่าคำว่าธรรมแห่งการตรัสรู้ เพราะทางอื่นไม่ได้พ้นทุกข์ ปิดอบายภูมิเราไม่ได้ นิพพานไม่ได้ ให้รวยให้ตายบันดาลโชคลาภ ก็ยังไม่พ้นนรกอยู่ดี ยังนั่งทะเลาะยังฆ่ากันอยู่ยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอยู่ หนทางนั้น มันมีแต่เวร แล้วก็ก่อให้เกิดความทุกข์กัน ไม่เอา ไม่เอา มันไม่ใช่ทางนะ บางคน ยอมทุกอย่างเพื่อความร่ำรวยแม้ตกนรกขุมที่เท่าไหร่ ก็ไม่เป็นไรเขาบอกจริงๆมันเป็นแต่เขา กำลังถูกครอบงำด้วยความไม่รู้ โยมลองนึกความจริง เส้นตามมือตามเท้าเรา ปักแป๊บเดียวเรายังอยู่ไม่ได้เลยเราต้องรีบ ดึงออกรีบเคลียร์ออก แค่แป๊บแป๊บ เรายัง ไม่ทนต่อสิ่งนั้นเลย แล้วบอกว่า ไม่กลัว ความทุกข์หรือทุกขติ หรือบาป ไม่จริง คนรู้แล้วไม่มีใครบอกไม่กลัวแต่มาแล้วกลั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 วฟังดูกี่กลัว เมื่อก่อนก็เคยบอกไม่กลัวเดี๋ยวนี้กลัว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  มันมาจากใจนะที่พูด คำว่ากลัวคำนี้ไม่ได้โดนขู่นะ ไม่มีใครมาขู่แต่มาบอกจงกลัวบาปเดี๋ยวนี้ ฮะ ไม่ต้องมาขู่หรอก ไม่ต้องมาขู่เลยกลัวอยู่แล้วไม่ใช่อะไร ไม่ต้องมาขู่เลย ว่าจงกลัวบาปนะนรกนะ ไม่ต้องมาขู่เลย ตื่นแล้ว ตื่น